สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมีตัวอย่างก็คือใบทางการแพทย์ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ผมจะยกตัวอย่างเฉพาะคอเลสเตอรอลรวม และไขมัน LDL ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายท่านผู้ชม ซึ่งนะครับใบแพทย์ของท่านเนี้ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดสมองตีบตัน แต่จะแตกเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะแตกได้ โดยที่มันไม่ได้บอกเรา ซึ่งเป็นภัยเงียบที่คุกคามคนทั่วไปท่านผู้ชมที่มีตัวเลขแบบนี้นะครับ เอาท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เอาใบแพทย์เลยนะครับ ใบแพทย์ของท่านนี้นะครับก็คือว่าทำงานราชการนะท่านผู้ชม แต่ว่าทำเอารูปร่างตัวเองดีหมดนะครับ แต่เรื่องของไขมันในเลือดเนี่ยมันมากมายท่านผู้ชมก็คือเกิน 200 ของเขาเนี่ยปาไปที่ 263.4 นะท่านผู้ชมนะครับ มันเกิน 200 ไง เอาละนะครับคอเลสเตอรอลรวมก็คือนะครับเกิดจากการที่เรากินอาหารนะครับของมันๆผัดๆทอดๆเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ตั้งแต่เราเกิดมาท่านผู้ชมตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ คือไขมันในเลือดมันมีตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เราแวะในเด็กในท้องแม่นั่นแหละ แต่พอหลังจากตอนนั้นมาเราเน่ะเป็นผู้สร้างผู้เสริมมันเข้าไปเองนะครับ เราก็ต้องกินนะครับ กินอาหารทั่วไปไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ไส้กรอกโอ้เยอะแยะท่านผู้ชมอาหารที่มันๆผัดๆทอดๆข้าวขาหมู อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ของติดมัน เพราะฉะนั้นนะครับคอเลสเตอรอลรวมของท่านนี้ก็เลยเยอะนะครับ บางทีกินไข่ก็อาจจะมากเกิน เอาละนะครับ ต่อมาก็คือไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายท่านผู้ชม ผมจะพูดเฉพาะไขมันคอเลสเตอรอลรวม และไขมัน LDL ที่ไม่ดีต่อร่างกาย ในตารางเนี่ยนะครับก็คือ 191 นะท่านผู้ชมกว่าๆช่างมันไม่ต้องไป คือเราไม่ต้องนั่น91 192 แล้วกันนะครับ คือเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไขมัน LDL นะก็คือไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกาย เป็นไขมันที่เรากินจากพืชและก็สัตว์ พืชก็คืออะไรท่านผู้ชม ก็คือน้ำมันจากพืชทั่วไปนะครับไปห้างต่างๆ แล้วก็ซื้อมาน้ำมันมีอะไรก็โยนลงน้ำมันตุ้มตุ้มนะครับ อันนั้นเลยนะครับ ส่วนไขมันจากสัตว์นี่ก็คือจากเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อแกะ เนื้อแพะ เนื้ออูฐทั่วๆไปท่านผู้ชม เพราะเป็นสัตว์ใหญ่ ซึ่งมีไขมันที่สูงมากนะครับ ยิ่งเนื้อวัวเนื้อสเต็กอะไรก็แล้วแต่ที่ ไปกินกันนะครับก็แล้วแต่นะครับพวกนั้นคือเขามีไขมันในเลือดที่ คือไขมันในเลือดที่เวลาเรากินเข้าไปมันจะไปสะสมอยู่ในหลอดเลือดที่มากมาย เพราะฉะนั้นจะเป็นอยู่ในสภาวะที่แบบเส้นเลือด ในสมองอุดตันได้และก็เส้นเลือดในสมองแตกได้ท่านผู้ชมตีบตันและก็แตกนะครับจะระเบิดเวลาไหนไม่ทราบนะครับ เอาละอันนี้ก็คือเขามาจากพฤติกรรมการกิน ท่านผู้ชมแต่ไขมันไตรกลีเซอไรด์นี่ของเขาน้อยนะครับคือไขมัน LDL เนี่ยเขาไม่ให้เกิน130แต่ของท่านเนี้ยฟาดไป191ท่านผู้ชมเกือบ192เลยนะครับคอเลสเตอรอลรวมนี่ก็ถือว่าเยอะนะ 263.4 นี่ถือว่า โอ้มันมากเกินนะครับมันเกิน200ไปแล้วมันเราก็ต้องถ้า240เราต้องควบคุมอันนี้ 263.4 เนี่ยเสี่ยงแบบสุดกู่ไปเลยนะครับก็คือสามารถที่เป็นเส้นเลือดในสมองแตก ได้เลยแตกตีบตันแตกเนี่ยและก็นอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งตัวได้ท่านผู้ชมแต่นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดตอนท้ายนี่ว่า แฟนคลับท่านเนี้ยนะครับได้ฉีดคุณวักไปแล้วนะครับ5เข็มท่านผู้ชม5เข็มเลยนะ แล้วก็มีเดี๋ยวนี้ก็ ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว ครบแล้วนะครับ แต่เขาก็เริ่มแพ้มาเรื่อยๆก็คิดว่าเป็น อะไรนะเขาเนี่ยผมจะมีภาพให้ดูนะ แต่ว่าเรื่องของไขมันเนี่ย เรื่องของไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายและไขมันคอเลสเตอรอลรวมในท่านผู้ชม มันเป็นอะไรที่มาจากอาหารการกิน แต่นะครับภาพที่ต่อไปนี้นะครับก็เป็นภาพที่ แฟนคลับท่านเนี้ย นะครับแฟนคลับท่านนี้เนี่ยฉีดคุณวักไปแล้ว5เข็มท่านผู้ชมทำงานราชการอุ้ยฉีดอะไรกันนักกันหนาฉีดกระดอกกระเดีย ฉีดข้าวโพด เขาให้ถ้วยทองที่ไหนล่ะฉีดมากๆเขาให้ถ้วยทองที่ไหน นะครับ แล้วก็เป็นน้องรักนี่แหละนะครับเขาก็ทำงานมีหน้ามีตาในวงสังคม นะครับก็วงสังคมทหารท่านผู้ชมแต่ว่าก็ถือว่า ฉีดเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวเองเนี่ยมีไขมันเยอะอยู่แล้วนะครับพอมีไขมันเยอะอยู่แล้วท่านผู้ชม มันก็สามารถที่จะทำให้เป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันได้อ้าวโจมีภาพนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ สมองจริง ของคนที่นะครับ หลังจากฉีดคุณวักไปแล้วและมีไขมันอยู่ในตัวด้วยไขมันเยอะว่างั้นคอเลสเตอรอลรวมเยอะ และก็ไขมัน LDL ที่เยอะมากมายเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเป็นดั่งในภาพนี้ได้ท่านผู้ชมนะครับมันจะเป็นเส้นเลือดที่แบบดำๆนะครับก็คือฉีดไป5เข็มไงนะครับเส้นเลือดที่ดำๆและมันจะทำให้เลือดแข็งตัวในเลือดของเรามีอะไรมีน้ำตาลในเลือดมีไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำตาลเขาไม่เยอะนะครับแต่ไขมันในเลือดนี่มันเยอะไงนะครับในหลอดเลือดนี่มันเยอะมากมายเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จับตัวกันแน่น และก็ตีบตัน เส้นเลือดต่อมาท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะแฟบเลยเพราะว่าเลือดเราไหลเวียนไม่ได้ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลย หลังจากที่ฉีดคุณวักไปแล้วท่านผู้ชม มันก็มีผื่นมีคันขึ้นอย่างเงี้ยแต่เวลาไปหาหมอเขาก็บอกว่าเป็นเชื้อรานะแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ จากการคุณฉีดคุณวักนี่แหละแต่ผมก็ส่งสมุนไพรไปให้น้องเขาแล้วนะ ก็ใช้สมุนไพร ตำรับชาหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัด นะครับก็คือผมใช้สูตรพิเศษเลยนะเพราะว่าเขามีตุ่มมีแบบลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นอีกหน่อยก็จะหลงเกาพอเกาแล้วมันก็จะเกิดบาดแผลมันก็จะเป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นมาทีนี้5 เข็มของท่านนี่ก็คือ เยอะจริงๆนะครับขอบอกเลยคือผมเป็นห่วงนะเป็นน้องที่สนิทกัน แล้วก็เป็นข้อมูลที่ให้ผมมานะครับเป็นทหารด้วยนะครับเป็นทหารก็โอเคแหละนะครับระดับหนึ่ง แต่ว่าการที่ เราอยู่ในวงการทหารเนี่ยท่านผู้ชมก็แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็ หลังจากฉีดคุณวัก2 เข็ม3 เข็มเนี่ยนะ ให้ผมเนี่ยบำบัดให้เยอะแยะนะครับแต่คนนี้ล่าสุดนะท่านผู้ชม ล่าสุดเลยเพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับพอไปเช็คนะ พอไปเช็คไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ย ปาไป 263.4 โอ้ผมตกใจเลย นะครับไขมันเยอะ พร้อมที่จะระเบิดได้ง่ายๆและนะครับไขมัน LDL เนี่ย191ท่านผู้ชม โอ้เกือบ192อ่ะเขาไม่ให้เกิน130นะ เรามาทราบกันตารางสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับตารางเนี้ยนะครับให้ท่านผู้ชมไปตรวจดูของตัวเองนะครับเวลาไปหาหมอเนี่ยเราขอใบแพทย์มาเลยตารางคอเลสเตอรอลรวม ไม่ให้เกิน200ท่านผู้ชมถ้าเกิน200ไปแล้วถ้าควบคุมได้ไม่ดีมันก็จะผุดขึ้นเรื่อยๆจนถึง263เหมือนกับแฟนคลับท่านนี้เหมือนกับน้องคนที่สนิทกันกับผมคนนี้นะครับข้อมูลแบบนี้เลย ข้อมูลต่อมานะครับไขมัน LDL ท่านผู้ชมไม่ให้เกิน130นะครับถ้ามากกว่า130ของเขาเนี่ยฟาดไป191ไง191 192เลยปัดทศนิยมไป นะครับมีความเสี่ยงก็คือ สามารถที่จะเส้นเลือดในสมองตีบตันแตกนะครับ อันนี้ก็คือ LDL มาจากไขมันพืชและก็ไขมันสัตว์ท่านผู้ชม เรากินประเภทพวกปิ้งย่างอะไรนะก็บ่อยครั้งหรือของมันผัดผัดทอดอะไรประมาณนี้นะครับผม ไขมันต่อมาก็คือนะครับเขาได้50กว่าท่านผู้ชมก็คือไขมัน HDL ไขมัน HDL เนี่ยเขาเรียกว่าไขมันดีเนี่ยนะครับต้อง 45 ขึ้นไปถึงจะดีนะท่านผู้ชมถ้าน้อยกว่า 35 ถือว่าสูงนะครับ ถ้าตัวเลขสูงๆอย่าง 45 50 50 กว่า 60เนี่ยจะพอดีนะครับโอเคนะครับไขมันต่อไปเขาเรียกว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมอย่างของน้องเขาเนี่ย100นิดๆนะครับไม่ถึง150เลย นะครับ เขาไม่ให้เกิน150ท่านผู้ชมไขมันไตรกลีเซอไรด์ไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมาจากการกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต แป้งนะครับประเภทแป้งประเภทข้าวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอันนี้แหละเรามาให้เจอเห็นกันว่าคนนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตันและก็แตก นะครับ ด้วยการที่เขามีไขมันคอเลสเตอรอลรวมและไขมัน LDL คือไขมันที่ไม่ดีต่อร่างกายแค่2อย่างนี้สามารถแตกเลยแต่เขามีปัจจัยเสี่ยงคือเขาไปฉีดคนวักเนี่ย5เข็มท่านผู้ชม โอ้5เข็มแล้วก็มีผื่นขึ้นเนี่ยดังภาพเนี่ย นะครับมันไม่ใช่ผื่นนะมันเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่เขาผสมลงไปในนั้น นะครับ ที่ผมได้ยินมาก่อนที่ เรื่องของคุณโคเนี่ยจะเข้ามาเนี่ย เข็มแรกกับเข็ม2เขาบอกว่าเป็นเชื้อมาจากนะครับก็คืองูจงอางเข็มที่3เนี่ยมาจากเชื้อ HIV ก็ไปพิจารณากันแล้วกันว่าใช่หรือไม่ใช่เพราะว่าต่อไปเนี่ยถ้าเป็นตุ่มเป็นตอขึ้นนะท่านผู้ชมแบบโอ้โหมันจะประดังเข้ามาเลย เหมือนแบบว่าแรกๆอ่ะเหมือนกับนะทูนอ่ะแรกๆก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยจนระเบิดออกมาแล้วครับหน้าเป็นหนองไหลน้ำหูไหลสายสะดือนี่ก็น้ำเหลืองไหลเลยมีกลิ่นเหม็นน่ะคนยังไม่ตายอ่ะตายทั้งเป็นน่ะจริงไหม นะครับ อันนี้ก็บอกให้กันดูถ้าใครได้ติดตามโจนะก็จะรู้ว่าเรื่องของน้าทูนเนี่ยท่านผู้ชมเป็นอะไรที่น่าสงสารมากแต่น้าทูนเนี่ย หายแล้ว นะครับทานสมุนไพรร่วม5 เดือนแต่ว่าผมก็ทุกวันนี้ถามว่าโจให้ทานไหม ทานครับจนถึงสิ้นปี66นี่แหละ นะครับเพราะว่า มันไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกเมื่อใด แต่ณตอนนี้คือน้าทูนสบายไปแล้วท่านผู้ชมสบายโดยที่ว่าไม่มีตุ่มมีตอขึ้นสู้แดดหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินก็ว่ากันไปเนาะ เอาละนะครับทีนี้เรื่องของน้องคนนี้นะครับที่เป็นน้องรักนะแล้วก็เป็นแฟนกับผมด้วย เป็นทหารด้วยเพราะฉะนั้นข้อมูลผมเห็นแล้วเนี่ย ผมตกใจนะลูกก็ยังเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นโอ้โหตัวเลขไป263เนี่ยใครจะไม่ตกใจท่านผู้ชมคอเลสเตอรอลรวม แล้ว191เนี่ย ไขมัน LDL นะไขมันที่ไม่ดีมันเกิน130มันมากเกินไปเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินต้องระมัดระวังท่านผู้ชม นะครับนี่แหละ รู้เรื่องของคนอื่นมากมาย แต่เรื่องของตัวเองเนี่ยจะเพิ่งทราบ เพราะว่าผมให้น้องเขาเนี่ยไปตรวจ และก็จะได้มา วันนี้เป็นการมาบอกกันนะท่านผู้ชมเป็นการมาเตือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อนาคตนะครับ อีก 2 เดือนหรือ 3 เดือนเนี่ย ผมจะให้น้องเขาไปตรวจอีก และมาทำคลิปต่อเนื่องนะครับผม โอเคนะครับ แต่ในการที่ผมให้กินสมุนไพรเนี่ย ทั้งสูตรพิเศษนะครับ สูตรพิเศษ ผมก็จะให้น้องเขากินไปเรื่อยเพราะว่ามันขับไขมันได้ด้วยนะครับ ขับล้างสารพิษได้ด้วยท่านผู้ชม นี่แหละ ขับล้างสารพิษ ขับล้างไขมันคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีต่อร่างกาย และไขมันคอเลสเตอรอลรวมนะครับ และอะไรที่คุณวักเนี่ยเข้าไปอีก 5 เข็มโอ้เนาะผมก็ใช้สมุนไพรตำรับชาบำบัดหินฟ้าแลบของแท้ต้องโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม และID Line แม้แต่เบอร์โทรศัพท์ 0855896623 นะครับ ผมว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับ ถ้าได้ดูคลิปผมเนี่ย มันเป็นคลิปที่มีให้ความรู้นะครับ ไม่ใช่ขายของอย่างเดียวนะครับ ขายผมขายแน่นอน ใครไม่มีก็บอกมานะครับ โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ตำรับชาบำบัดหินฟ้าแลบสูตรพิเศษนะครับ ผมของแท้ต้องโจฮักนะสารคาม ได้คุยกับโจนะครับสิบอกให้ สมุนไพรชาตำรับชาหินฟ้าแลบสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานเชื่องานนักแหล่ครับ สวัสดีครับผมสิบอกให้